สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอน ลงเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ใน V ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ครับ เป็นอันใหม่นะครับ เข้าไปใน YouTube สิครับเหมือนเดิมนะครับผมดูจากพี่คนฝรั่งแล้วนะครับ ผมก็ลืมอัปเดต YouTube นะ เขียนว่า ดาวน์โหลด Minecraft นะ อืม นี่ดาวน์โหลด Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ให้คุณกดเข้าอันนี้นะ Minecraft พี อี ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ แอปนะฮะ เข้าไปนะครับมือเนี่ยมันจะมีดาวน์โหลด
Fala galera, beleza? Pra aqui eu vou trazer mais um vídeo pra vocês e
I A D F I อะไรสักอย่าง อ่านะครับ อ๋อก็รอมันโหลดสักพักนึงนะครับ สามสองหนึ่งศูนย์ อ่ากดข้ามเลยนะ อืมแล้วก็กดนี่นะ พอกดดาวน์โหลด now ไปแล้วนี่มันก็ จะเป็นนี่มันก็จะไอ้นี่เป็นมึงนะ ขึ้นอยู่ในดาวน์โหลดของคุณนะ นี่นะครับ Minecraft Pocket Edition แล้วเป็นอย่างนี้มันก็ดาวน์โหลดติดตั้งหรือ หรืออะไรได้เลยนะอืมแล้วมันก็จะ ไม่ต้องจำเป็นต้องแตกไฟล์หรืออะไรนะครับแล้วก็จะเล่นได้เลยนะครับ อืม เออไหนๆแล้วก็ผมจะมาสอน อันนี้ skin ด้วยนะครับกด skin นะ อันนี้โหลดทาง Play Store ได้นะครับอืม นี่นะสมมติเนี่ยผมอยากได้ skin เนี่ย skin for เอ็ม ซี พี อี นะแบบ กด Minecraft พี อี ของคุณนะครับ กดนี่นะ นี่นะแต่อันนี้ผมมี skin ของผมแล้วกดเข้า Star Wars นะหาที่อะไร อย่างนึงนะนี่ กดเข้าไปในนี้นะ อืมแป๊บนึงนะ ไม่ครับ อ่าสีนี้เนี่ยผมจะเอา skin นี้นะ ผมจะเอา skin นี้นะก็ กดเข้าเออผมจะเอา skin นี้นะแล้วกดเข้าไปนะครับนี่ จะมีให้คนเลือกนะ custom กด custom กดนี้นะอันที่สอง กดอันที่สองกดอันที่หนึ่งก็ได้นะ เอา skin ของผมกับคุณมากันนะครับ อ่า ก็ง่ายๆง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่